เฮ้ยอะไรเนี่ยฮะ นี่คุณเทว คุณจะมาพังบ้านฉันแบบนี้ไม่ได้นะ
เดี๋ยวจะพังมากกว่านี้อีกถ้าไม่คืนเงินผมมา
เงินอะไร
เงินอะไรของพ่อ
รูดบัตรไปตั้งเจ็ดแสนกว่า เธอต้องคืนเงินฉัน
พ่อให้บัตรเครดิตยิ้มมาใช้เอง เรื่องอะไรยิ้มต้องจ่ายคืนพ่อด้วย
ที่เธอใช้ไปตั้งเกือบล้านเธอกับแม่ต้องคืนเงินฉันให้ได้
ยิ้มไม่ให้ ช่วยไม่ได้ ก็พ่อเสือกโง่เองไง
ว่าไงนะ
เฮ้ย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 อะไร จะตบตีลูกสาวฉันเหรอ เอาสิ ฮะถ้าตอนเนี้ยเรื่องราวมันงามไส้ไม่พอแล้วก็ไอ้เรื่องเช้าของคุณเนี่ยที่ขนแรงงานต่างด้าวน่ะเข้ามาทางเรือถ้าเช้าไม่พอฉันจะไปแจ้งความเพิ่มให้เอาป่ะ
ผมไม่เคยทำอะไรลูกสาวคุณ
ว่าแล้วต้องพูดคำนี้ นี่ไงหลักฐาน
ยิ้มไปแจ้งความมาตั้งแต่เมื่อไหร่
ก็พ่อตบยิ้มตอนไหนยิ้มก็ไปแจ้งความตอนนั้นแหละค่ะ เจ็บจังเลย
ฉันจะบอกอะไรให้นะตอนนี้ฉันนะเป็นคนใจดีและฉันก็เป็นคนอะลุ่มอล่วยด้วย ฉันก็อยากจะบอกว่าฉันเห็นว่าฐานะการเงินของคุณตอนนี้ไม่ค่อยดีเพราะฉะนั้นฉันจะไม่เอาใบแจ้งความนี้ไปให้นักข่าว จ่ายมาห้าล้านโอเคปะ
ห้าล้านห้าล้านอะไร
ห้าล้านอะไรมึงโง่หรือเปล่าเนี่ยฮะห้าล้านอะไรห้าล้านเนี่ยปิดปากฉันกับลูกฉันไม่ให้เอาใบนี้ไปแจ้งนักข่าวให้แกงามไส้ไปกว่าเดิมเอาไหม
ที่ยิ้มพูดในคลิปเนี่ย เป็นเรื่องจริงใช่ไหม
คลิปอะไร คลิปอะไร
ยิ้มไม่เคยรักพ่อเลย ที่ยิ้มนอนกับพ่อ เพราะเงิน
รำคาญ จะบอกเลยใช่ไหม อายุฉันกับอายุคุณเนี่ยรวมกันเนี่ยก็หลักร้อยเข้าไปแล้วมันแง้มฝาโลงแล้วจะมาพูดถึงความลุกความรักรักอะไรรักบ้ารักบอแล้วแกฮะ ฉันให้เวลาแกสามวันเอาเงินมาให้ฉันห้าล้านบาท ออกไปจากบ้านฉันได้แล้วด้วยออกไป
แม่คะ นี่มันกล้าทำกับพ่อขนาดนี้เลยเหรอคะ
ยิ่งกอดยิ่งหนาวมันเหงามันร้าวไม่เคยจะมั่นคง เมื่อคำว่าลงลอยผ่านไปช้าช้าๆยิ่งกอดยิ่งรู้ยิ่งซึ้งว่าถึงวันหนึ่งก็ต้องลา แท้จริงคือภาพลวงตา เท่านั้น ไม่มีอะไรไกลกว่าแค่ความสัมพันธ์ชั่ว